สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายรามาเล่นนำแม่ป้า พี่น้องว่าอีหยังนี่หมู่เจ้าว่าอีหยัง เปสานเพิ่นสานเปนอนนี่ นี่ ตรงหนึ่งเท่าใดนี่ตรงหนึ่งสองร้อย พี่น้องมีหลายสี มีสีน้ำเงิน สีแดง เฮามักสีใดบอกเพิ่นได้สลับสีพี่น้อง สีน้ำเงินสีแดงสีเหลือง สีแดงกับสีเหลืองสีน้ำเงินสีแดงสีเหลืองสลับกัน สีเขียวก็มีมีแต่สีสดใส น้ำเงินล้วนก็มีแดงล้วนก็มีจ้า อยู่บ้านยายราเด้อพี่น้อง นี่ยายราย่างมาเล่นนำเพิ่น ว่าแม่นเพิ่นบ่ทันได้ได้หลายปานนี้เบิ่งแหน่เพิ่นสานได้ตั้งหลายแล้วเบิ่งแปดด่างพู้นหรือใดบุนี่หกหรือเจ็ดหรือแปดด่าง นี่จ้ะพี่น้องนี่เพิ่นสั่งอันนี้มา เพิ่นซื้อมาเป็นลังจั่งซี้ล่ะนี่ได้ ได้ เส้นจักมิลเนาะได้นี่ ได้จักมิลประเชษป้าจัน
สามเมียน
ได้สามมิล นี่เพิ่นสินั่งสานอยู่นี่ นี่ล่ะหม้องนั่งสานเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็ยึดขึ้นคือพู้นเออ
<laughs> ยึดเสา
ยึดเสาแล้วเพิ่นก็นั่งสานนี่ นี่ล่ะผู้สานนั่นเฮ็ดแอ้งแม้งอยู่นี่ ผู้หญิงเด้พี่น้องบ่แม่นผู้ชายเด้แม่ป้าเด้เออผู้งามๆนี่ล่ะนี่
ผู้งามๆนี่ล่ะติ ผู้งามหัวหัวฟูฟูนี่
นี่ที่อันหมู่ยายราก็ซื้อนำเพิ่น
ผู้งามหัวฟูฟู
นี่ ยายแค้นพาเพิ่นก็ซื้อแล้วเอาไปไว้สองอันของเรายายราก็มี
สามเด้ยายเขียน
ยายแค้นสามอันติ นี่
ด่างหนึงเราขึ้นไปไว้เทิงเฮียน
ยายราว่าสีนี่ก็งามเด้พี่น้องนี่สีนี่เฮาเป็นสีดั้งเดิมของเฮาสีสีหยังนอนี่
สีกิมา
สีสีมานี่เป็นสีดั้งเดิมที่เฮาคนเฮาเขาเจ้าเจ้าสานมา คนเฮามัก แต่ว่ามีสีฉูดฉาดผู้ใดมักสีฉูดฉาดเอาสานสานสินั่งเล่นเป็นหมู่
เพราะว่าอัน
อืม
สีซุ่มเนี่ยมันสานแล้วเสียกซุ่มนี้สานแล้วมันพัน
อืม อืม
มันบ่คือเสียกซุ่มนี้เสียกซุ่มนี้มันสานดีแล้วมันเป็นแต่อันนั้นกว่านะคันจูดซุ่มนั้นพุยๆๆๆออกไป
อืม อืม อืม
คันอันนี้จูดแล้วเป็น
จั่งใดค่อยสานเป็นพี่น้องเอ้ย ข้อยละงึด เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เป็น เป็นหมด
เป็นเบิดพวก
เป็นเก่งกว่าผู้ชาย เก็บเห็ดก็เก่ง นี่ล่ะผู้พาทุกข้อยไปเก็บเห็ดพี่น้อง
ได้ได้แต่ตาเปล่า
ได้แต่ตาเปล่า
ลองพูดมามาซื้อบัดนี้
อืมนั่นเบิ่งแหน่ สานบับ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 ไปอืม ยายราว่าสิมาหลายมื้อแล้วว่าสิมาเล่นงวดก่อนยายราก็ ถ่ายไปเบิ่งแล้วเด้พี่น้อง อืม บ่แพงเด้พี่น้องเพราะว่าเครื่องอะไหล่มันมันแพงเด้ซุอย่าง
เสียกเสียกรอบนี้ซื้อมาแพงกว่าหมดก่อน
เสียก อืม เสียกก็ขึ้น
เทิงเสียกเทิงซื้อไม้เทิง
ด่างละสองร้อยไม้เฮาบ่แม่นไม้อันนั้นเด้พี่น้องเบิ่งไม้
ทาฮอดสีให้พร้อมลงแลกเกอร์ให้อย่างดีพุ่นแหล้ว
เออ ไม้ถ้าเบิ่งเด้อเบิ่งไม้เด้อ ลงแลกเกอร์ให้เจาะไม้อย่างดีไม้อิหยังว่าจั่น
ข้อยไปซื้ออยู่อั่นร้านขายอั่น
นี่เฮาไปซื้ออยู่ร้าน
ไม้เขาเขาก็ว่าไม้
ร้านขายไม้พู้นเด้พี่น้องเฮาบ่ได้ว่าไปเอาไม้เฮามาเด้พู้น
ไม้นี่
ไม้ไม้นี่บ่มีหักพี่น้อง
ต้นยายละ
อืม
ไม่ซุ่มซื้อย่างเบิ่งซุ่มเขาเป็นมัดใหญ่ๆยาวๆ
อืม เบิ่งยายราสิ เพิ่นเพิ่นไม้ไม้นี่เพิ่นก็ได้ไปซื้อเอาพี่น้อง ทุกอย่างมีการลงทุนเนาะ เบิ่งมาเพิ่นก็ได้มาเจาะมาเจาะมาวัดนี่ อันซุมเจาะแล้วเนาะ เจาะแล้วนี่ ซุมวัดไว้นี่ ไม้เพิ่นก็ซื้อเป็นมัดมาเลยพี่น้อง นี่เครื่องอะไหล่ที่เราเฮ็ด อืม นี่ อุปกรณ์การเจาะการไสการอันนั้นลูกชายเพิ่นเฮ็ด เขาเฮ็ดแล้วแล้วเขาก็ไปเล่นของเขาเนาะเด็กน้อย แต่ว่าก็ดีเดะพี่น้อง อืม เขายังมาเฮ็ดช่วยนี่ เขาเป็นผู้วัดผู้หยังผู้เจาะผู้ไสผู้ทาสีสแลกอืม แม่เพิ่นก็ แม่เพิ่นก็เป็นผู้สาน อยู่บ้านหมู่ยายรานี่เอาแต่นำเพิ่นล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันพอใช้
คน
อืม มันพอใช้ไม้นี่บ่มีหักอืม
นอนมันได้หลายปี
นอนได้หลายปีผิดแต่ว่าเชือกสิขาด มันก็ตามกาลเวลา ถ้าเราสิโม้ว่าบ่ขาดก็เป็นไปบ่ได้
คันคันแม่นเอาเอานอนไว้ในตารางนี่บ่มีขาดได้ยายล่ะ
อืม
แต่อย่าตากแดด มันสิพุยแต่ว่าบ่พุยหรอก
ยายรามีอันหนึ่ง
อย่าให้หมากัดอย่าให้ <laughs> ถือไฟเท่านั้นน่ะ
ยายราเอาเมียบ้านหนองหานนำสองอันตอนนั้นเนาะ เฒ่าปานนี้ก็ทันได้ขาดอยู่ย่าเอาไปใช้เสยแล้วอยู่เถียงนา อืม นั่นน่ะพี่น้องวิ
พอไปอั่น
วิธีการสาน
พอไปอั่น
เบิ่งใกล้ใกล้ สานออกมาปลดออกมาก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งเด้อบัดนี้ เป็นตองของเพิ่น
อันนี้ อันนี้สานสานซื่อๆบัดเข้าหูเฮ็ดหูมันจั่งเฮ็ดต่างหาก
อืม บัดสิเข้าหูนี่ยายราสิสิสิให้เพิ่นเอิ้นมาอยู่
เฮ็ดหูเข้าหูต่างหาก
อืม นั่น นั่นแล้วตรงหนึ่งแล้วพี่น้องนั่น แล้วข้อหนึ่งแล้ว ขอด บ่บ่บ่แม่นน่านเห็นบ่พี่น้องนั่นเห็นบ่
กว้างเลยค่ะ
บ่แม่นสานอัน ง่ายง่ายเพิ่นบ่สอนกันเดะพี่น้อง เพิ่นบ่สอนกันเดะ ปู่เฒ่าเดะ ปู่เฒ่าเดะเป็นผู้ผู้เฮ็ดผู้ทำเพิ่นว่าเหลือโตนเพิ่นก็เลยอั่น
เพิ่นได้ให้ให้วีซ่า
ให้ ให้วิชาความรู้มาสานเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า แต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่อึดบ่อยากแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย อืม
ยายน่าจะพูดเปิดพัดลม
ติ
เปิดพัดลมกะเตี้ย
อืม
ข้อยก็เริ่มร้อนแล้วเด้นี่ข้อยปิดเฮ็ดหยังวะ
อืม
ข้อยปิดว่างอันฝนตกหั่นบ่ห
อืม เปิดพัดลมให้เพิ่นก่อนพี่น้อง
เหี่ยท้องข้อยเริ่มไหลแล้วข้อยได้ทำคลิป
อืม ทำคลิป มาถ่ายทำคลิปพี่น้อง
สนใจก็ฝาก
ภูมิปัญญาชาวบ้าน อีสานบ้านเรา ก็บ่แม่นเกษตรพอเพียงเดะพี่น้องเฮ็ดแบบวิถีชาวบ้านเรา
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เลาอั่น
อืม
ตายแล้วล่ะ
อืม
เลาเอาไว้ให้เลาย้านบ่พอสืบทอด
เอาวิชาความรู้ไว้ให้หลาน พ่อตาเพิ่นก็หมดบุญแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็เอาวิชาความรู้ไว้ให้ลูกให้หลานไว้ท่าทำมาหากิน
บ่สอนไผบ่บ่สอนไผ
อืม อืม
สอนแต่ข่อย
บ่สอนไผเพิ่นว่าสอนผู้เดียว
แต่ว่าข่อยก็บ่ถิ่มของเราอีหลีเดะล่ะผู้เฮ็ดเป็นเอาก็บ่เฮ็ดเดะเนาะ
อืม
อันนี้ข่อยบ่ข่อยก็
หมู่ยายราก็หมดบ้านนี่ก็มาเอาพี่น้องว่าแต่ผู้ใดออกลูกออกเต้าเนี่ยมาเอาไปกวยอวยเปโลด
เป็นคนมัก
อือ เบิ่ง เฮ็ดไปหลายหลายสุดแล้วเด้พี่น้องว่าแต่ผู้ใดสั่ง เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆอันนี้ก็สิไปขายอยู่หน้าบ้านเฮา ตั้งไว้หน้าบ้านแต่กี้เอาเอากล้วยมาขายแม่นบ่ หมดกล้วยบัดนี้พี่น้อง หานี่มาบัดนี้อืม
เฮ็ดแนวใหม่
ภูมิปัญญาชาวบ้านเฮา มูลพ่อมูลแม่ปัญญาพ่อปัญญาแม่แบ่งให้พี่น้องอืมเนาะ นั่น
ว่าซ้ำว่าเพิ่นปั่นหน้าให้เพิ่น
อืมปันนาให้กินเด้พี่น้องบ้านเฮาเอิ้นว่าปันนาให้กินอันหม้องยึดเพิ่นก็ยึดไว้นั่นล่ะเห็นบ่ เฮ็ดมา หมู่ยายราว่ามานั่งอยู่นี่ก็บ่บ่บ่ว่าใส่ว่าสิเป็นเด้พี่น้อง เห็นแต่งับๆแงบๆงับๆแงบๆหั่น ถ้าเมื่อยก็นอนบึบลงนี่โลดแหละ อืม
ซื้อเลขบ่ได้ดอก
อืม
อันนี้ได้ดีก็ได้ไข่แน่ก็เลขอยู่
อืม พี่น้องยายราก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะถ้าเบิ่งป้าจันเพิ่นสิเข้าหูยายราสิสิให้เพิ่นเอิ้นมาตอนเข้าหูสิให้ให้เบิ่งตอนเข้าหู หูอูเป ข้อยก็งงอยู่ข้อยอยากมาเบิ่งอยู่รอบนี้ข้อย ข้อยงึดว่าเข้าแบบใดจังน่ะ
มันเป็นหยังมันคือไปอยู่นำกันได้ติ
เออมันเป็นหยังคืออยู่นำกันได้นี่
หูมันคือเป็นจั่งซั้นติ
ขนาดอยู่เรือนเดียวกันโอ้อยู่บ้านเดียวกันนี่ยังบ่ทันได้มาเบิ่งกันเดะ
หูมันคือเป็นหู
อืม เบิ่งแต่ตอนสานเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนเข้าหูทันได้เบิ่งเอาคลิปนี้ยายราฝากไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวคลิปหน้ายายราสิมาเอาเข้าหู
สวัสดีค่ะ
เข้าหูเนาะป้าจันเอิ้นกันมาเบิ่งเนาะตอนเข้าหูเนาะโอเค
โอเค
พี่น้องวิธีสานเฮาก็รู้แล้วบัดนี้ จักตาจักตาเพิ่นก็สินับไปของเพิ่นเด้
อันนี้ยี่สิบยี่สิบสาม
นับไปให้มันครบแล้วเพิ่นก็เอาเข้าเด้บัดนี้อืม โอ้ยนี่แหละสมองไผสมองมันพี่น้องเฮา ยายราก็ฝากชมคลิปยายรามักม่วนแหน่เด้อค่ะเด้อขอบคุณมากนะคะ
หากินซะละ แล้วล่ามักม่วน ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ